สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะก็คือหมูสามชั้นผัดพริกแกงใต้ค่ะเรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็นำเนยใส่ในกระทะเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เติมกะปินิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดของภาคใต้นะคะ ซึ่งจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ผัดจนเนื้อเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพริกแกงของเรานะคะเริ่มแห้งแล้วก็อาจจะเติมน้ำลงไปนะคะ
สำหรับพริกแกงของทางร้านนะคะ
ผัดรอเลยนะคะ
เมื่อเราใส่กะปิแล้วเราก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาอะไรเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติจะมีรสชาติเค็มของแกงนะคะ สิ่งที่เราเติมนะคะก็จะมีแค่น้ำตาลแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เมื่อหมูเริ่มสุกเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดเรื่อยๆนะคะจนสุกดีแล้วก็มีความแห้งที่เราต้องการ ก็เตรียมข้าวสวยร้อนๆมารอเลยค่ะ ได้เลยค่ะร้อนๆค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมาก ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมูสามชั้นผัดพริกแกงใต้ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจพริกแกงใต้ก็สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ